วันที่สิบเจ็ดมกราคม ประมาณสามทุ่ม นั่งเล่นเกมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกไปซื้อข้าวกินแล้วตอนนี้ยังไม่หิวข้าว เออมัวแต่ทำถนนอยู่อ่ะก็เลยนาน เตาเผาขยะเตาเผาศพ อ้าวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันให้กูทำอะไรวะ ไม่ใช่โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ เราจะมาเตาเผาขยะทำไมวะเนี่ย โอ้มาผิดทางโอ้ย นึกว่าเป็นเตาเผาขยะผิดอืม แล้วก็เชื่อมต่อฐานนี้เป็นที่เรียบร้อย
Terminal for details.
แล้วไดฮาร์ดก็ให้เราไปเชื่อมฐานใหม่ สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบแปดมกราคมเวลาตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม ผมไคลอคริสตัลผมน้อย คุณเห็นเปล่าว่าผมนี่เลอะเทอะไปทั้งตัว ผมเพิ่งจะไปจัดปลาหมึกมา จากไม่ถึงพันจัดไปสามรอบได้มา ห้าพันสอง เห็นหรือยัง ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยพันหกสี่สี่ใครใช้ถนนเราอ่ะโอ้โหเยี่ยมไปเลยอ่ะ ไปอาบน้ำก่อนบีบีเอ้ย มันเลอะเทอะไปหมด
Weapons restrictions lifted.
เฮ้ย ไอ้ห่าไม่เอานี่ไปเก็บวะ มันมีอะไรบ้างวะข้างบนเนี่ยเอาละครับโอ้โหไปติดโตเต๋อยู่สักพักเหนื่อยเหลือเกิน สี่สิบนาทีมันไม่มีปัญหา อะไรต รงนี้เขาบอกว่าให้
Remember, Sam,
เราไปส่งให้เร็วที่สุดนะ
when the clock's ticking, speed is what matters most of all.
เมื่อรับของมา แล้วเนี่ยนาฬิกาก็จะเดิน
จ้ะ
เมื่อส่งของเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกับ Chiral Network หลังจากนั้นแซมลงไปนอนใน Private Room
Amelie!
Higgs and his people came.
เอ มิลี่บอก ว่าการติดต่อครั้ง
They finally reached Edgemont City.
นี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายและเธอไม่
There's no escape from me now.
สามารถหนีจากพวกนั้นได้แล้ว
Everyone.
แซมถามว่าสร้อย คีโป
But I was able to sneak away and reach out to you.
ที่เธอสวมอยู่นั้นน่ะอยู่ไหน เอมิลี่บอกว่า
It's our only hope for the future.
สัญญากับฉันซิว่าคุณจะเชื่อมต่อเครือ ข่าย Chiral Network แซมยังคงยืนการว่าแล้วคีโปอ่ะสร้อยอยู่ไหน
My only hope. Sam, I'll be waiting for you on the beach.
เอมิลี่ไม่ตอบแต่บอกว่ากำลังรอคุณอยู่ หยุดนะ วางลงวางมันลง ถอยไป ถอยไป ยิงเขา อย่าทำงั้น
Chiral network.
แล้วเดดแมนก็ติดต่อมาเขาบอกว่าการที่เราเชื่อมต่อกับเครือข่าย
It concerns B Bs.
Chiral Network เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบี
I dug this up on my own, just to be clear.
บีด้วย ทั้งหมดนี้เขาเป็นคนสืบเองไม่มีใคร
No one ordered me to look.
สั่งถ้ามีใครจะโทษอะไร
And if anyone asks, put it all on me.
คุณให้โยนมาที่เขา เพียงคนเดียว
No need for you to deal with any blowback.
คุณแค่ฟังฉันก็พอ
You would just listen to me ramble on the wire, okay?
อย่าง แรกเลยคือ Bridges ไม่ใช่หน่วยงานที่พยายามเอาเทคโนโลยี
Anyway,
บี บีกลับมาใช้
it looks like Bridges wasn't the first to bring back B B Tech.
แต่เป็น กลุ่มแบ่งแยกดินแดน ซึ่งพวกนั้นเริ่มใช้บี
It was a group of separatists,
บี มาเมื่อสามปีที่แล้ว
terrorists opposed to U C A expansion,
เวลานั้นเป็นเวลาเดียวกับที่เอมิลี่กำลังจะเดินทางไป ทางตะวันตกพอดี
according to the records,
เมื่อรู้แบบนั้นแล้วกลุ่ม Bridges ก็เลยพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีบี
and figured that if they could track them, they might be able to steer them into our path.
บี มาเพื่อที่จะ ใช้ไฟต่อสู้กับไฟ
When Bridges caught wind of this, they countermeasured.
และเดดแมนคิดว่าเรื่องที่พยายาม
It's possible yours was commissioned for that very purpose,
เอา บีบี มาใช้ เนี่ยมีคนพยายามจะ ปกปิด
a fact I think someone may have tried to conceal,
เพราะว่า ไม่มีบันทึกของ บี บียี่สิบแปด ที่ เราใช้งาน
judging by the absence of B B twenty-eight service records.
อยู่เนี่ยในบันทึกเลยแสดงว่ากำลังทำ แบบ
I always found it strange that we were so willing to utilize technology we barely understood.
ความลับ เขารู้สึกแปลกใจมากว่า ทำไมต้องพยายามเอาเทคโนโลยีที่เราไม่เข้าใจมา ใช้ด้วย
Now we know why, you know, bridge B B experiments.
และมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการทดลองในเด็กในตอน
Piecing together what little I could find,
แรก พอปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็จะพบ
it looks like they started around the time of the Death Stranding.
ว่าตอนที่เริ่มการทดลองตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เกิด
They were conducted on the island of Manhattan off the East Coast,
Death Stranding พอดี พวกนั้น ทำการทดลองที่ชายฝั่งตะวันออกของแมนฮัตตัน
which was completely and utterly obliterated,
ซึ่งในตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างถูกลบไปหมดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
but was almost certainly avoidable.
ทั้งๆที่การทดลองนั้นได้ รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จาก
Back then, these experiments had the full support and approval of the American government.
รัฐบาลสหรัฐอเมริกา เขาเดาว่าเป็นการทดลองเพื่อที่จะเข้าใจธรรมชาติของ
It's all just guesswork,
Death Stranding แต่ที่ต้อง
but I suspect the B B program was conceived to help gain a better understanding of the nature of the Death Stranding.
ถูกลบข้อมูลไป เพราะว่าเป็นการ ทดลองในเด็กซึ่งจะตั้งได้รับการต่อต้านจากประชาชน อย่างมากแน่นอน หลังจากนั้นเกิดการระเบิดขึ้นและประธานาธิบดีตาย
However, due to ethical and safety concerns,
เมื่อรองประธานาธิบดีขึ้นมารับตำแหน่งก็
public opinion was strongly against the program.
ยกเลิกโครงการนี้
Documents were shredded,
เผาทำลายเอกสารและสิ่ง ก่อสร้างทุกอย่างทำให้เหมือนกับ
facilities were decommissioned,
ว่าไม่ได้มีการ
and every effort was made to pretend that B Bs had never even existed.
ทดลองแบบนี้เกิดขึ้น แต่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนเอาเทคโนโลยี นี้ ฟื้นคืนกลับ
Which begs the question how some random separatist group was capable of resurrecting the tech that
มาได้อย่างไร ถ้าเขาเจออะไรเพิ่มเติม เขาจะบอกเราอีก ทีภายหลังสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอ่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่า ก็โอ้โหพูดตรงๆเพิ่งสร้างถนนเสร็จ ตอนนี้ผมก็จะทำ quest ต่อ แต่ผมอะขอแวะไปส่งไอ้ตัวนี้ก่อนโนโวเตลซันอะไรเนี่ย เนี่ยไอคนเนี้ยจะได้เต็มห้าดาว แต่ไม่รู้จะใส่รถไหวไหมนะ โอเคใส่ได้ ก็ไปส่งนี่ก่อน แล้วผมก็จะทำ quest ต่อด้วย ผมไปทำ ถนนอะโอ้โหทำเสียทรัพยากรเยอะมาก ต้องวิ่งจากเมืองเก่ามาเมืองใหม่อะ
Be advised, Sam.
ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นลูก ระเบิดถ้าหากมันสะเทือนมันจะระเบิด
The case for that antimatter bomb was not designed for long-distance transport.
เพราะ ฉะนั้นจงระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่ต้องห่วง เพราะเราทำถนนมาแล้วแต่จะทำเสร็จมันใช้เวลานานมาก ต้องไปเอาเซรามิกกับเหล็กจากเมืองเก่ามา โอ้โห เป็นหลายหมื่นดีกว่า หลายหมื่นกิโลดีกว่า ที่ใครอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมนี่ก็คงสสบายไปเลยเนี่ยใช้ถนน
Keep on keeping on.
หมดละอะแต่ว่าเหล็กกับเซรามิก ถ้าไม่มาทำถนนแล้วจะทำอะไร เก็บไว้ทำไม ใช่ไหม แต่มันต้องวิ่งแบบไปรับไปส่งหน่อยอะคือไปเอาของมาแล้วก็ไปเอามาใช้หน่อยอะ เท่านั้นเอง ก็เอาเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยแหละ คือก่อนหน้านี้นี่เหล็กเซรามิกนี่เหลือเพียบ แต่หลังจากมาสร้างถนน ตรงนี้หมด โอ้โห ขาดแคลน แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกัน เอามาทำเป็นถนนดีกว่า ผมมาหลายรอบแล้ว เพราะว่าต้องขนเหล็กขนเซรามิกไง เนี่ยตรงเนี้ยมาหลายรอบ แล้วก็ไปจัดไอตัวมันเป็น สิงโตมั้งอะตัวเนี้ย เนียนเลยโห ทรงอย่างเนียน พอเราส่งของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น แล้วบอกว่าเขาไม่ร่วมกับเครือข่าย ยู ซี เอ หรอก เครือข่ายที่น่ารังเกียจแบบนั้น แซมบอกว่า เอ๊ะ เสียงเหมือนมาม่าเลยนี่ ผู้หญิงคนนี้ไม่ตอบคำถาม และเธอบอกว่าเธอชื่อล็อกเน่ แซมจำได้ว่าล็อกเน่เป็นคนเขียนซอฟต์แวร์ให้กับคิวปิด ก็เลยขอให้ผู้หญิงคนนี้ช่วยเขียนซอฟต์แวร์ให้ใหม่ได้ไหม ซึ่งเธอไม่ยอมทำให้แซม หลังจากนั้นไดฮาร์ด เข้ามาบอกเราว่า
Sorry you had to deal with that, Sam.
ต้องพยายามทำให้ล็อกเน่เนี่ย
She's the boss over there, and she's not afraid to lay down the law.
เปลี่ยนใจมาเขียน ซอฟต์แวร์ให้ใหม่ให้ได้นะ แล้วก็จบผ่าน ไป โดยที่ไม่บอก
We need her,
อะไรเพิ่มเติม
and we need her people.
เขาบอกว่า ล็อกเน่
Lockne is Mama's twin sister.
เป็นพี่น้องฝาแฝดกับมา ม่า
Former Bringen.
ชื่อจริงของมาม่าคือ
Both have dooms and both are scientific geniuses.
โมริแกน ทั้งคู่มีดูมและเป็นนัก วิทยาศาสตร์อัจฉริยะ
Mama's primary field of expertise, the software.
มาม่าออกแบบฮาร์ดแวร์ให้ คิวปิด
They said they could converse over any distance
ส่วนล็อกเน่ ออกแบบซอฟต์แวร์ให้คิวปิด แต่ตั้งแต่เกิด
and cut off all contact with us.
อุบัติเหตุ กับมาม่า ล็อก เน่ก็ตัดความสัมพันธ์กับบริดเจตเลย
I don't know what happened between them, but if we don't
ก็หลังจากที่เราไปแล้วเนี่ย คนที่เป็นแฝดกับมาม่านี่ไม่ช่วย เราต้องไปคุยกับมาม่า เขาบอกว่าเขาเตรียมอุปกรณ์ให้เราแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องเดินทางผ่านตรงนี้มา แล้วก็มาหามาม่าตรงนี้ โอเค ก็เลยมา โอ๊ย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  เนี่ยมาทางนี้ปุ๊บก็มาที่ตรงนี้แหละ หรือว่าเราต้องมาที่ Time for วะ น่าจะต้องไปที่ Time for มากกว่าวะ เนอะ ใช่เนี่ยน่าจะเลาะมาที่ Time for มากกว่าแล้วก็มาม่าก็อยู่ใกล้ๆ Time for ป่ะ เซาเนาะอ่าใช่ น่าจะต้องมาที่ Time for มากกว่า หิมะแม่งโคตรหนา วิ่งไม่ได้ด้วยเนี่ย ก็วิ่งพอได้หน่อยวะเฮ้ยมีคนปักอะไรไว้ตรงนั้นวะแต่ว่า ลงงั้นเปล่าวะ มันต้องเอาไอ้นั่นน่ะไอ้แผ่นกระดานน่ะเพราะมันลอยเหนือพื้นแผ่นกระดานแล้วก็ไถไป จะเร็วกว่า รถมอไซค์น่าจะวิ่งไม่ได้นะตอนเนี้ย มีอยู่สองอย่างอ่ะแผ่นกระดานกับกับสลิงของมาม่า กระโดดเอาเนาะ เร็วกว่านะถ้ากระโดดเอา เอาละตรงนี้เป็นยังไง ก็ถูกแล้วลงมา โอ้ถ้ามีตัวสไลด์แม่งเยี่ยมไปเลยเนี่ย ไม่รู้อ่ะมีสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงนั้นด้วย เฮ้ยมันมีอะไรวะนั่นอ่ะนี่น่าสนใจจังเลยอ๋อ geologist อ่ามี มีซ่อนตัวตรงนี้อันนึงว่ะ เขามาอยู่ทำไมตรงนี้วะอ่ะ เมื่อกี้ก็ไม่เก็บเพราะว่า ไม่รู้อะไรวะ geologist คืออะไรวะ ทำไมผมถึงมาที่นี่ครับเพราะว่ามันต้องส่งพิซซ่าจากที่นี่ด้วยเออ ผมก็เลย คิดว่าเขาจะต้องไกด์เราแหละว่าให้เรามา Time for แล้วก็มีจดหมายฉบับหนึ่งบอกว่า เขาเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะให้ไปคุยกับมาม่าให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เออ เขาบอกว่าคุณจะได้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ระยะทางก็สั้นด้วยก็แสดงว่ามันต้องมาทางเนี้ยทางทางภูเขาเนี่ยแหละ ถ้าอ้อมมันคงไม่ใช่ ปรากฏว่าพอผมมาทางนี้ปุ๊บผมเจอฐานใหม่สองฐานก็ถือว่าผมผมผมคิดถูกอะ คือตามเกมมันบอกอะ เมื่อเราไปถึงมาม่ากำลังนอนหลับเธอได้ทำคัพลิงอันใหม่มาให้
That's right.
ซึ่งสามารถที่จะต่อสู้กับ
Cord cutters.
บี ที ระยะประชิดได้ เธออธิบายว่า
Side via umbilical cords, right?
บีทีจะเชื่อมต่อกับ โลกของเรา
When those cords bring the matter of our world into contact with the antimatter of theirs,
ก็ด้วยสายใย อะไรสักอย่าง หนึ่ง พอของของโลกของเราเนี่ยไปสัมผัสกับ บีที
boom,
เข้าเนี่ยมันก็จะเกิดการ
void out.
void out และการทดลองของเดดแมนบอกว่าเลือดของเราสามารถที่จะตัดไอ้
But just as Deadman theorized, your blood does have unique properties.
สายใยอันนั้น ได้เขาก็เลย ใส่เลือดของ
It can be used to cut a B T's cord.
เราเอาไว้ใน cufflink นั้นแล้วก็ตัด สายใยอันนั้นแล้วบีที
So I've added that function.
ก็จะกลับไปสู่โลกของความตาย หลังจากนั้น มาม่า
Let's try them out.
เขาก็ขอให้เรา ตัดสายใยระหว่างเธอกับเด็กคนนั้น
Cut the cord connecting us.
ความจริงโลกนี้ก็ ไม่มีเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้วและเธอก็ไม่ใช่ลูกสาวของฉันด้วย
She's not really my daughter.
และเธอก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวว่ารังไข่ของเธอไม่
Lockne has trouble with her uterus.
สามารถผลิตไข่ได้และ
Long story short,
ล็อกเน่ฝาแฝดของเธอก็มีปัญหากับ
neither of us can have children.
มดลูก
I was all right with it.
ซึ่ง หมายความว่าเธอทั้งคู่ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ตัวเธอนั้นไม่แคร์ไม่สนใจแต่ล็อกเน่ไม่เหมือน
I mean, children who needs them, I thought.
กัน
My sister had a child,
เธอต้องการมีเด็กสัก คนหนึ่งที่มียีนของเธอซึ่งเธอกำลัง
someone to carry her genes.
รักกับสมาชิกของบริดเจสคนหนึ่งซึ่งตายจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น
She fell in love with another member of Bridges, but he died in an accident. I could feel hers, and she could feel mine.
หลังจากนั้นล็อกเน่เธอก็จะมี อารมณ์รุนแรง ขึ้นซึ่งเธอก็เข้าใจความรู้สึก
When I sensed her desire to join him,
แล้ว ก็มาม่า ก็ไปหาล็อกเน่และพูดกับเธอว่าเรามามีลูก กัน
we took one of Lockne's eggs
ซึ่งเธอเอาไข่ของล็อกเน่
and fertilized it with his frozen sperm,
มาผสมกับสเปิร์มที่แช่แข็งของแฟนหนุ่มของเธอ
and I
แล้วมาม่าก็ยอมตั้งท้องเด็กคนนี้
carried it to term.
แทนล็อกเน่
But then
เมื่อเกิดการโจมตีขึ้นเธอก็ได้แท้งลูก
there was the attack. I couldn't just
มาม่ามีความสัมพันธ์กับเด็กคนนี้ระหว่างตั้งท้องจึงไม่
abandon her.
อยากที่จะทิ้งเธอไป
But I was wrong.
และล็อกเน่ก็คิดว่าเธอเนี่ยเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ ยอมมอบให้กับล็อกเน่ก็เลยโกรธกัน
Lockne needs to know.
ตั้งแต่นั้นมาม่าขอให้เราช่วยใช้
Do it.
cufflink อันใหม่นั้นตัดสายสะดือความสัมพันธ์ปลอมๆนี้ขึ้น
Goodbye. All right, Sam. Take me home to Lockne.
พาฉันไปหาล็อกเน่ที
Well, shit. I had a special surprise prepped and everything.
เมื่อเราขึ้นมาด้าน บนเราก็เจอกับฮิกรออยู่ฮิกได้ใช้ความสามารถพิเศษเรียกสิงโตผีออกมา
It's coming.
เคยฆ่าแล้วอ่ะแต่มันมีปืนไหมประเด็นเนี่ย
Woo! He looks hungry. All you gotta do to make it out alive is not get eaten.
ฮิกบอกว่าดูท่าทาง แกจะหิว นะงั้นก็กินให้เต็มที่ไปเลย
Sound like fun? Of course it does.
ก็แบกมาม่าอยู่นะเชื่อไหมบ้าบอ
Run, Sam!
Run!
วิ่ง วิ่งไปไหนอะ ก่อนนะไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรเลย วิ่งมาทางนี้แล้วกันวะ วางก่อนได้ไหมเนี่ย วางมาม่าลงก่อนได้ไหม จัดมันแป๊บเดียว ขอเวลา ปิดก่อน โอ้ยมันอยู่ตรงโน้น เฮ้ย เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นตึกเฮ้ยขึ้นตึก เอาวะ ขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึกเออ ไปไงต่อ อ๋อหมดแล้วนี่ หมดแล้วเสร็จ โอ้ my god
That was close. Lincoln, no.
ก่อนมาม่าจะตายมาม่าขอให้ล็อกเน่ช่วยเขียนซอฟต์แวร์ใหม่ให้คิวปิดของเรา
You fixed his Cupid.
หลังจากนั้นล็อกเน่ก็ ไปเขียนซอฟต์แวร์
I fixed your Cupid like she asked.
ใหม่ให้คิวปิดแล้วนำมาให้เรา เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะนั่งลง
Someone's tweaked it.
เขียนโค้ด
Either that or my memory's going to pieces.
เนี่ยเธอนั่งมองโค้ดเป็นเวลานานเ ธอบอกว่า
Someone rewrote your code?
เธอแน่ใจว่ามีคนปรับแต่งมัน แน่นอนไม่อย่างนั้นเธอก็คงจะต้องเลอะเลือนแล้วล่ะ
Rewrote might be overstating it.
หลังจากนั้นไดฮาร์ดได้เข้ามาบอกเรื่องที่เราถูกพายุดูดเข้าไป เขาบอกว่าหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วพบว่าเราถูกดูดเข้าไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเขาบอกให้เราลงไปพักผ่อนก่อนที่จะทำภารกิจต่อไป เมื่อแซมตื่นขึ้นพบว่าบีบีได้หายไป ที่แท้เดดแมนได้เข้ามาเอาบีบีไปตรวจสอบและบอกว่าสถานการณ์ของบีบีนั้นแย่เป็นอย่างมาก Episode หก Dead Man Dead Man อธิบายว่า
Incubators
ยังจำได้ไหมที่เขาเคย
connect B Bs via the chiral network
บอกว่าบีบีได้
to their still mothers back at H Q.
เชื่อมต่อโลก นี้กับโลกแห่ง ความตาย
Bridge babies are quite literally bridges between this world and the other side,
ซึ่งบีบีไม่ได้เป็น ของโลกใดโลก หนึ่งมากจนเกินไป เขาบอ กว่าบี
further and further towards the world of living.
บียี่สิบแปด ได้เรียนรู้โลกของสิ่งมีชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆโดยผ่าน คุณแซม
Towards you.
แซมถามว่าแล้วปัญหามันคืออะไรอ่ะ
This weight,
เดดแมนบอกว่า บี บีกำลังจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสมองเริ่ม active แล้วเริ่มเก็บ
its brain activity is increasing. It's accumulating memories.
ความทรงจำ
B B twenty-eight is
แซมบอกว่าก็ไม่เห็นมีปัญหากับฉันนะ
its risk
เดดแมนบอกว่าเด็กคนนี้ไม่มีทางที่จะมีชีวิตนอก
catastrophic failure simply in removing it.
pod นี้ได้ มีความเสี่ยง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่
Which hardly matters because at this point,
เขาจะตาย แต่มันไม่สำคัญหรอกเพราะอีกสองสามวัน
it'll cease functioning within a couple of days.
เครื่องมือนี้ก็จะพังและหยุดทำงาน
Of course,
ซึ่งเขาจะต้อง reset เครื่องมือ
I'll cut the cord that links the two of you.
นี้ใหม่อีกครั้ง หนึ่ง ซึ่งจะต้องทิ้ง บี บีไว้ให้เดดแมนสักพักหนึ่งคุณเอาไปไม่ได้
You sure this'll work?
เดดแมนจะเริ่มลบความทรงจำของ บี บี ที่มีกับเราทั้งหมด แล้วหลังจากนั้น บี บี ก็ฉี่ใส่ พอเราเลือกที่จะแย่งเดดแมนอาบน้ำมันจะเข้าสู่ cutscene แบบนี้ เขาบอกว่าในนี้ไม่มี กล้องไม่มีเครื่องบันทึกเสียง
It's just you and me.
เขาได้ขุด
No audio records of what we say.
ลึกลงไปในการทดลองของ บี บี ครั้ง แรกยังจำได้ไหมที่รัฐบาลสหรัฐรักษาการแทนได้ยุติ
No video for lip reading analysis. Get closer. Die Hardman cannot know of this.
การ ทดลองนี้ แล้วก็ได้
Understood?
จัดการตึกสิ่งก่อสร้างและเอกสาร ต่างๆจำได้ไหม
I've been doing some digging, and obviously
แต่ความจริงแล้วการทดลองนี้ยังคงเดินต่อไปอย่างลับๆ
the experiments continued in secret on the direct orders
โดย ตัวแทนของประธานาธิบดี
of President Strand.
แซมบอกว่าบิ๊กเจ็ดหรอ
President. He had big plans for them.
บีบี นั้น ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจ จับบี
They weren't designed just to be B T detectors.
ที เท่านั้น แต่แผนการของบริดเจตใหญ่กว่า นั้น มากเขาต้องการรวบรวม
She wanted to incorporate them into the chiral network to facilitate travel to the beach.
บี ทีเอาไว้ เพื่อให้เครือ ข่าย chiral network สามารถเดินทางไปที่ beach หรือชายหาด
But none of her plans ever came to fruition.
นั้นได้แต่ยังไม่ทันที่แผนการของ เธอจะสำเร็จ
And now B B Tech has fallen into terrorist
การ ทดลองนี้ก็ได้ตกอยู่ในมือของกลุ่มแบ่งแยกดินแดน
hands.
แซมถามว่า
What's Die-Hardman's part in this?
แล้วไดฮาร์ดมีส่วนไหมเรื่อง นี้
I'm afraid to find out.
เดดแมนบอกว่าเขาไม่กล้าสืบ ต่อ
I don't know how long he was working for Strand.
ไม่รู้ว่าไดฮาร์ดทำงานกับตัวแทนประธานาธิบดีมา นานแค่ไหนแล้ว
I don't even know his real name
แม้แต่หน้าก็ยังไม่เคยเห็น
or his face.
แซมบอกว่าเหมือนกับว่าหน้าเขาโดนไฟไหม้อะไรสักอย่าง
I thought you might,
อ่ะ
since you two go further back.
ซึ่งตั้งแต่เจอกันแซมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาเหมือนกัน เขา บอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับ
Highest level.
บี บี ทั้งหมดนี้เขาเข้าถึงไม่ได้เพราะอยู่ในระดับ
As far as I know, the director is the only one with clearance.
สูงที่สุด เขาจึงต้องการให้เราเชื่อมต่อเครือข่าย chiral network ให้
But the chiral network presents a new opportunity.
มากที่สุด เพื่อที่จะได้มีข้อมูลในการสืบค้น ต่อ
By combining watching.
ระวังไว้นะแซม พวกเขาจับตามองเราอยู่ หลังจากนั้นไดฮาร์ดได้เข้ามาขอให้เราเชื่อมต่อเครือข่าย chiral network ต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ ผมก็จะไปทำภารกิจเชื่อมต่ออีกประมาณ สี่ห้า ที่ โดยที่เขาอ้างว่าเพื่อที่จะซ่อม บี บี นั่นเองครับ